ไปเวียง สบายด
สบายดีสวัสีดีครับมื้อนี้กินข้าวกับแกงปลาเค็งน้อย
ถ้ากินข้าวบักหลากำลังโจมมาพี่น้อง
นี่
เตรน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  อร่อยลงได้เนาะ
เขาเป็นข้าวเดี๋ยวสำเล่
หัน
สำเล่ปลาเค็งน้อย
เอาพอยคือบอกปั๊บ
ปัดปัด ขี้จิ้งจกเหรอ มันมีขี้จิ้งจกเหรอ
อืม
นี่พี่น้องแกงปลา เอาพี่จ้างไอแหงบ่ได้อยากเอาแล้ว
โอ้ย
จะเฮ็ดให้อัน
ครับครับ
คักแหงบ่
โอ้ย
คักแหงพี่น้อง
เขา เขากี่เฮือนพงให้หมดแล้ว ถ้วยเขา
หมามันอยากมานอนเผาคนกินข้าวพี่น้อง
จมูกพอดี
คักไง คักเนี่ยยังจะว่าไง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำยังไง นี่ก็ปลาเข็งน้อยยำ
ยิ่งที่หมา
แห่งความรู้สึกเหมือนแกงไก่
บ่แล้วจังมันแซ่บกว่าปกติดินะ รู้ว่าเป็นน้ำสีมือไอ้บุกี้
เชฟเก่า
ได้ปลาเข็งน้อยมาไม่ได้โฮมไว้แล้วบ้าน
ไปเอาเก่งสิ
ไม่น่าละแกง
ไอ้เรื่องก็ว่าแทบแล้วนี่เนาะ
ก็เอาใส่เครื่องครบดิ
จำพ่อแม่เมื่อแล้วเอา ปลาเข็งตานั้นแล้วเอาไปยายกัน
มันมาคักเนาะ
เหมือนมีคนแก่งเนี่ย
แกงบะเค็งน้อยนี่กะกินกระแทบอยู่พี่น้องเลย
เอาละ
ว่าบะเค็งน้อยนี่มันเห็ดแนวอื่นกินบ่เป็น
ขั้นปิ้งหรือขั้นจ้าม
จะไข่ ป้าถึงบ่ได้แกงปลา มันเหนียว
ข้าว
เนาะ ตัวข่าวเมื่อกี้
นี่วะ
ไปเกี่ยวข้าวยาละ ไปเต็มมือ
แค่มือคือว่ากินชิ้นนะเมื่อไปแล้ว
มือเนาะ ไม่หาปลาลูกแกงกันดีเนาะ เรื่องเล่นมาแล้วว่าปลาดุกน้อย
เรียงเราบทจงไว้
อันนี้กระเทียมสี่ตัวขึ้นมา
เฮ้ยปลาดุก
ปลา
หัวปลากันน้อยจนบกล้าจูบ ป่า
นี่พี่น้องปลาเค็ง ถ้าแกงบ่แซ่บบ่กล้ากินเบิดหัว ยายอยู่ด้วยหัวมัน
โอ้
เนาะ
ต้องข้าวกับสิบใหญ่ปานนี้นี่
ต้องเปิดร้านแล้วป่ะ
ต้องเปิดร้านขายทุกอย่าง ฟิว อะไรเนี่ย
กันปาดหัวมันออกแล้วจะกินเพียงเนาะปลาเค็งเนาะ
เอาไหน ปึ๋ง
จำพ่อ พี่นางจะบอกว่าแกงมันบ่แซ่บซ้ำนี้
บ่กล้าดอก
ไม่เลย
ไม่ได้อ้ายเนี่ยนะกว่าหมูนะเรื่องเฮ็ดกิน ว่าอ้ายบ่อยากลงมือจังว่าสิยามสิให้อ้ายเฮ็ดเนาะ
บ่แม่นอวยใช้ได้เนาะ
ก็จังเฮ็ดกินแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่มันมอง
นัง
เอาว่าหยัง
เราบ่ได้กินได้แกงปลาปลา เอาน้ำมากินไอ้กินเนี่ยกิน
มือปัดป่านนี่จะว่าสิ ได้ก็กินหล่อคนมา
เพื่อ
เรียนแล้วมา
พี่นางมัน
อุ้ย
เมียจะกินยังหนังปุ่นกะเพราดิมึง
จะมาเพื่อนอีกแหละ
สาวน้ำกับสาวกำพันไป เกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเอ้ย ทุกเงินหลายช่วงนี้ข่อยมาหน้าเลี้ยงงัว กับน้อง
ใช่ใช่
ลุงบอยเลี้ยงควาย
ใช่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 
เราต้องแบ่งหน้าที่กัน ชาวกำพันกับ สาวน้ำนั่นไปหาไปนัว เฮ้ย
เรื่องว่าไปอย่าง
ปลาดุกอีปลาดุก
เป็นฮะ
คือเอาสิจักอ่ะ
กระดูกบ่มีอันจ้ำ
เลยปลาปลากิน เนียง เนาะ
อัพไปถึงแล้วติ
ครับเจ้ามาก็ฮอนโคกยางนี่นะมันมิดเสียง
เขาต้องแกงโบราณได้แกงปลา แกงลายมันถิ่มหัวป่า
อันนี้นะ ความรู้สึกให้เหมือน กินนั่นของแม่แก่ง
ก็แซ่บได้
เออ
ของก๊อปจนก๊อปเหมือนเทพแท้บ่เลยนะ
ใช่ผมเมื่อละลายแท้
ตรงถึงนี้เชื่อเนาะ
แกงแล้วไป เฮลมีเนาะ
รอได้ต้องแกงลุกแบบนี้นะ
ปลายังบอกข้าวนะ
เพื่อมันความกลมกล่อมดิ
ให้อัน
เห็นว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวเขาต้มเครื่องก๋วยเตี๋ยวได้ยีชามบ่ได้เขาต้มนะ
จังได้กินนะ
เพื่อน้ำซุปมันดีออกเด้
เกิดความกลมกล่อมสิ
เอาน้ำมาปั้นหน่อย
นี่น้ำให้ปะ นี่พี่น้อง ปลาเค็งนี่ต้องจูบตามัน ให้มันเป็นรูโบ
อันนี้ไข่ย่างอร่อย
โอ้ยไปเกี่ยวกับรับจ้างไปดีป่ะ ไปเรื่อยๆว่านะ
ไปไปไปเอาสิ
ดีดี
เอาสิเผาเงินนี่
แต่แรกเราอยากจ้างไม่ใช่
เอาคนใส่ใจงัวให้
ไปสองคนเราเป็นยังกี่ 50,000ไปได้สองคนเนาะ
มันบกพุ่มแล้วนะ นั่นบ่
บ้า มีกระเทียมนะ
ถูกนะ
ผมปลานี่คันบ่มีมันพริกผมบ่เป็นกินแล้วเนาะ ต้องมีพริกกัดกับ
เอาถ้วยมาไม่ใครนะ
บัวปลาดุก
อันเนี้ยเครื่องเทศเยอะ
ใช่แล้ว แกงบ่ได้เกลือจักเม็ดนั่นนี่
ยังกลมกล่อม
หักบ่อนั้นติ
อันข้าวปลาน่ะที่แท้ข้าวว่าข้าวปลาข้าวปลาแล้วนะขั้นปลาบ่มีข้าวนี่คือบ่แซ่บเลยนะ
มันเป็นว่าอะไร
อ้าวมันน้ำนัวมันอยู่ในหั่นเวลามันสุกแล้วนะ
ถ้าแม่นทางล่างออกบ่มก็มานี่บ่ อย่างนี้นี่เองเหรอ
ใช่ใช่ เอามาเริ่มบ่เสืออัน
นี่คือคำพูดจากเชฟไง ใช่ปะ
ข้าวเกินกับบ่แซ่บบ่ข้าวกับบ่แซ่บ เมนูข้าวหวาน
บ่ กินข้าวได้ต้องกินหวาน
ใช่ใช่
เด้อเด้อทำหวาน
หวานปะเด็
ใช่ยังว่านะ
ปานมากินดีกว่าหัวปลานะ ทานมันก็
แม่นยังแล้วก็รถล้มแล้วนะ เปียก
เจ้าเอ้ยยังไง
เอองัว
อิ่มอีกละ
อันนั้นล่ะ เออป้าแบบป้าไปลงกับมังบัวปะ
พาดิ บอกให้
ได้เห็นลายได้
มัน สิท่วมหัวเฮาขึ้นประมาณแบบนี้น้ำนะ คันลงเลยนะ
นั่นละไอ้เขาเนี่ย เก็บ
ไป เอามาบัวแล้ว
โอเคปะเนี่ย เอามังบัวแล้ว
เอาลงน้ำจากเพียงในถ้วยเอาเห็นหมากนึงอยู่
เอามาเพียงเลย
จะอิ่มแล้วพี่
น้ำนะ
ข้าวนะ
อืม
ถ้ากินแกงหน่อไม้น้ำปลาแล้วบ้านนี่
อันนั้นล่ะ
มากก็บอกให้
ก็เบื่อยังเนาะ
ยังจะกลายไปเลย
ยัง
มันเลี้ยงลูกมัน
จัดการให้ไกลเลย
โอ้ยกี้เอาไว้ โอเคพี่น้องเอ้ยโอเค
เจ้าจนที่ยาบ่ได้
ผมย่างยาก
เมื่อกี้
โอเคพี่น้องเอ้ย
เอาดีๆ
กดไลค์กดติดตามให้กันแน่
ปั่นมาเลยกี้มานี่
ยังไม่ได้ปั่นนะโส
มันมีตัวเดียวมั้ง เข้าใจนี่กี้ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย